สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกท่านขอโทษที่มาช้าพอดีข้าไปส่งของมา ข้าชื่ออาเธอร์ รอกันนานไหม สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวให้ทุกท่านแนะนำตัวอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนชื่อซูนะคะสุเมธาดูเบค่ะณตอนนี้เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ภายใต้สังกัด TNB Media Global Shell Heart Entertainment ค่ะ
ปรบมือคุณสุ
สวัสดีครับผมวิรพัฒน์ชนะนาวินนะครับชื่อตุลนะครับผมตอนนี้เป็นCEO ของ Lip Studio แล้วก็เป็น Co-Director ของหนังเรื่อง Out of the Nest ครับผม
คุณตุล
ข้าชื่อ <coughs> ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
<laughs> ผมชื่อต้าห์อู๋พิทยานะครับพิทยาแซ่ฉวดครับสวัสดีครับทุกคน
ต้าอู อ่ะพูดคุยกันนิดนึงนะครับกับคุณซูคุณตุลแล้วก็น้องต้าอูนะครับวันนี้คือ Animation Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบเนี่ยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากๆแล้วก็กำลังจะเขาเรียกว่า ทะลุ Box Office กำลังจะก้าวสู่50 ล้านกันแล้วสำหรับจากทีมผู้สร้างก่อนขออนุญาตถามคุณซูกับคุณตุลก่อนนะครับรู้สึกยังไงบ้างนะครับที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในประเทศไทยแล้วก็สร้างชื่อเสียงถึงต่างประเทศแล้วก็เรื่องความสำเร็จเรื่อง Box Office ด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ชื่นใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะลงทุนกับมันมากและเหนื่อยกับมันมากจริงๆถือว่าเป็นลูกคนหนึ่งเลยก็ได้
ครับ
เป็นลูกของเราคนหนึ่งเลยเนาะ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือเป็นหนังแอนิเมชันที่ทำรายได้ได้สูงสุดในประเทศไทยณตอนนี้ด้วยตั้งแต่ที่ฉายออกไป และตอนนี้ก็กำลังจะ road to 50 ล้านด้วยเหมือนกันค่ะ happy มาก
ขอเสียงปรบมือนิดนึง
ก็เหมือนที่คุณซูพูดอะครับผมคือ มันเป็นหนังแอนิเมชันไทยที่แบบว่าเริ่มทำสถิติอะฮะ
ครับ
คือเรื่องแรกก็คือเรื่องก้านกล้วยซึ่งมันนานมาแล้วแต่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่าฉายวันแรกแล้วก็ได้รายได้มากกว่าก้านกล้วยในวันแรกก็เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้แบบว่ามีความหวังให้กับวงการแอนิเมชันไทยอะครับผมก็รู้สึกดีครับ
ใช่ก็คืออย่างที่รู้กันนะครับแต่เรื่องนี้ก็เขาเรียกว่าสร้างมาตรฐานใหม่ๆนะครับให้กับวงการแอนิเมชันไทยก็หวังว่าวงการของเราจะก้าวไปอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองขอเสียงปรบมืออีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่
มาพูดคุยนะครับกับคุณต้าอู่นะครับนักพากย์สุดหล่อสุดเท่
ครับ
เซ็กซี่น่ารัก เอาอีกเหรอ พอ
เราก็บ้ายอซะด้วยอ่ะ
อะไรสิอ่ะเราพูดกันนิดนึงว่าความรู้สึกเป็นยังไงได้ข่าวว่ามันเป็น งานพากย์ครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างในประสบการณ์ในการพากย์ตัวเจ้าอาเธอร์แล้วก็การเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนแล้วรู้สึกขอบคุณมากครับที่เลือกต้าอู่มาให้ได้รับงานนี้ก็ รู้สึกดีใจครับ เพราะว่างานพากย์มันเป็นอีกงานหนึ่งที่เราใช้เสียงตัวเองเนาะและอีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนที่เป็นนักร้องใช้เสียงในการเล่าเรื่องอยู่แล้ว แต่พอเป็นงานพากย์เสียงเนี่ยมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมเองก็อยากเข้าไปลองมันเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็พอได้เข้ามาแล้วเนี่ยเราได้ลองแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มันก็ทำให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองเรารู้เลยว่าแบบเอ้ย งานนี้มันเป็นประมาณนี้ เราได้ดูผลงานตัวเองแล้ว เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปยังไงเผื่อในภาคสองอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็ได้พัฒนาตัวเองครับ แล้วก็ดีใจเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของแอนิเมชันคนไทยเนาะ by คนไทยที่ทำออกไปให้กับ global ทั่วโลกได้เห็นอะไรเงี้ยในอนาคตก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอ๊ะพูดแล้วนะกองกี่ตัวดูเลย
รอบหน้าทำเป็นแบบว่าเป็น musical แบบแอนิเมชันได้เลยนะครับ
โอ้ยได้เดี๋ยวจะไปปรึกษาผู้ใหญ่ดู
แบบอยู่ดีๆเพราะว่าลูกเจี๊ยบเขา พอลูกเจี๊ยบเขาขันได้ก็
เออ
ไม่แน่ลูกเจี๊ยบอาจจะมีเสียงก็ได้ภาค
อันนั้นนะ
เออ
อ่ะโอเคก็ ถือว่ามือให้คุณต้าอู่อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ย ก่อนจากกันไปวันนี้ถือว่าประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปเดี๋ยวอยากให้พี่ๆทั้ง3คนนะครับฝากแฟนๆและฝากคนที่อยู่ในกล้องทุกคนนะฮะ ที่ดูวิดีโอคลิปนี้ที่ถ่ายไปลงใน X แล้วก็ hashtag #OutOfTheNest X ต้าอู่เนี่ยฝากนิดนึงเริ่มจากคุณซูก่อนเลยฝากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้นิดนึงครับผม
ฝากน้องเจี๊ยบด้วยนะคะแล้วก็ฝากพี่ต้าอู่ด้วยค่ะยังไงก็ใครดูแล้วก็ดูอีกได้นะคะสนุกจริงๆ
ก็ตอนนี้Out of the Nest ก็ครอง Box Office เป็นอันดับหนึ่ง week ที่2นะครับผม ถ้าเกิด week ที่3 week ที่4มาอีกผมว่าภาค2มาแน่นอนครับ
นั่นแน่
ฝากด้วยนะครับ <laughs> ก็ฝากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนในนี้น่าจะได้ดูอย่างต่ำก็2รอบแล้วเพราะว่ารอบนี้เป็นครั้งที่2ที่เราได้เจอกันนะครับก็ดีใจที่ทุกคนยังมาดูแล้วก็มา enjoy กับแอนิเมชันเรื่องนี้แล้วผมเชื่อว่าด้วยตัวภาพแล้วก็ศักยภาพของ ทีมไทยของเราผมคิดว่ามันน่าจะไปได้ไกลได้อีกแน่นอนครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือนิดนึงครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่ทุกท่านพูดเลยว่าหนังภาพยนตร์แอนิเมชัน Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนะครับก็เป็นภาพยนตร์ของคนไทยนะครับโดยคนไทยเพื่อคนไทยแล้วก็ทุกๆคนในโลกใบนี้เลยนะครับใครที่ได้ดูอย่างต่ำ1รอบ2รอบเนี่ยอย่าลืมบอกพ่อบอกแม่บอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนบอกมิตรบอกศัตรูบอกคนคุยบอกแฟนเก่าแฟนใหม่ได้เลยปัด Tinder ไปก็บอกคนใน Tinder ด้วยว่าอย่าลืมมาดูนะครับ Out of the Nest กันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับก็ก่อนจากการในวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแจกอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับเมื่อกี้เราพูดเจ้าลูกเจี๊ยบไปกี่ตัวแล้วนะ4เหลืออีก3ตัวนะฮะ พี่มิมจำได้นะครับคุณมิมจำได้ว่าเหลือตัวอะไรบ้างนะฮะผมว่าทุกคนจำได้เหมือนกันเตรียมยกมือนะครับเตรียมรับของรางวัลนะฮะ1 2 3โอ้ตาย
ผมยกคนแรกเลย
แมท
ลีฟแน่นอน
นั่นแย่งตอบ
ไม่รู้พูดมั่วไปเลยพูดมั่วไป
อ่ะขออีกทีขออีกทีผมขอดูอีกทีคุณซูช่วยดูด้วยนะฮะหนึ่งสองสามเอ้ย
โอ้
ผมเห็นคนนี้ที่เสื้อม่วง คนนี้ ทวิกมีไหม หรือเมียทเวิร์ก ขอโทษมือหน่อยครับถูกต้องครับพี่บีมคนนี้เลย ฝากนิดนึงรบกวนนิดนึงนะครับอีก2ตัวที่เหลือ อะไรบ้างนะฮะหนึ่งสองสาม อุ้ย คนนี้ ใช่แล้ว ลีฟครับปรบมือ รับรางวัลไปเลยนะครับตัวสุดท้าย
พุดดิ้งไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่พัดเดิลนะฮะ
พัดเดิลต่อไปยังวะ โอเค
เฮ้ยสปาร์ค
อ่ะ
ทิน
เหลืออะไรนะ เหลืออะไรนะหนึ่งสองสาม ด้านบนเลยบนสุดเลย พัฟนะฮะใช่ไหม ปรบมือครับถูกต้องด้านบนสุด เรียบร้อยแล้วกับเจ้าลูกเจี๊ยบ7ตัวจริงๆพี่มิ้มมีของแจกอีกไหมฮะมีอีกเหรอโอ้โหหมดบริษัทแล้วมั้ง นะฮะตัวต่อคำถามต่อไปนะครับขออนุญาตถามอันนี้ละกัน อันนี้ยากด้วยเมื่อกี้แอบถามไปทุกคนเงียบนิ่ง นะฮะกลุ่มตัวร้ายนะฮะ กลุ่มของตัวร้ายชื่อแก๊งนะฮะในภาพยนตร์แอนิเมชันองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ Out of the Nest เนี่ยชื่อแก๊งอะไร
แสงอุสา
แสงอุษา หรือว่าจะเป็น แก๊ง
สามชา
สามชา
สนุกเลยตลกเลยทีนี้
แต่น้องมาเรามีกันอยู่3ตัว
มีใครรู้ไหม เอามีคนรู้
ผมรู้
แก๊งล็อกเก็ตนั่น
ไม่ใช่ อันนั้นก็ 3ตัวแต่ไม่ใช่ครับ
หนึ่งสองสาม คนนี้เลยคนนี้เลยมั่นใจถูกต้อง ภาคีกงเล็บ ใช่ไหมหรือจะเป็นภาคีกงเหล็ก หรือภาคีกงเต็ก
ถูกแล้วถูกแล้วของเขาว่าถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหมฮะเอาปรบมือให้ภาคีกงเล็บ
อะไรกันอาจารย์ ท่านถูกตามล่าโดยภาคีแห่งกรงเล็บ
เห็นไหม
ทำไมไม่ตัดเล็บ
ภาคีกงเล็บยาวเหรอโอเคนะฮะอีกคำถามหนึ่งได้ไหมฮะได้อยู่เนาะนะครับ หนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับเป็นผลงานของคนไทยที่ดังไกลระดับโลกคำว่าระดับโลกเนี่ยเรามีโอกาสได้เป็นคัดเลือกไปฉายที่เทศกาลแอนิเมชันเทศกาลหนึ่ง ชื่อว่าเทศกาลอะไร นะฮะ มี choice
มีช้อยปะ
อุ้ยมีคนตอบได้เลยเนี่ย
เอามีคนตอบได้เหรอ
ได้ครับ
จริงๆไม่มีช้อยก็มีคนยกมือแล้วนะ
ไม่ต้องใช้ก็ตอบได้
เอาโอเคได้อ่ะเตรียมจับหูจับหูจับหูคนทางขวา เราเล่นนะครับเราเล่นอย่าไปทำ
เขาโกรธกัน
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม คนนี้เลย ใช่หนูนั่นแหละ เทศกาล แอนนาเสือเหรอ แอนนาซีอ่ะถูกต้องไหมฮะ ถูกต้อง Annecy International Film
ถูกต้องค่ะ
สุดยอดมาก
Festival
ใช่ Axis Selected
นะครับ ใช่ถูกต้องภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้รับกว่า 2,000 เรื่องเนาะที่ submit เข้าไป
3,400 เรื่อง
3,400 เรื่อง
เราเป็น1 ใน 12
ปะโถขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะ
ขนาดนั้นเลย
1ใน 12 เรื่องนะครับที่ได้ฉายในเทศกาลแอนนาซีนะครับในปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นความภูมิใจจริงๆขอเสียงปรบมือให้ Out of the Nest อีกทีหนึ่ง นะครับ ถือว่าวันนี้แจกกันหนุกๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ก็ต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณทางทีมผู้สร้างนะครับคุณซูคุณตุลนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณต้าอู่นะครับนักพากย์สุดหล่อสุดเท่ของเราในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้3ท่านทีหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนจากกันในวันนี้เซลฟี่กันหน่อยได้ไหม ไม่ได้จริงหรือเปล่าดูไม่ค่อยเต็มใจเลย
แต่งไม่ได้
ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกคนนะครับ ไออาหารหลังเข้าหาคนดูนิดหนึ่งนะฮะ
อยู่ตรงนี้พอ
แล้วแฟนคลับบอกว่าช่วยลดแสงได้ไหมคะ หรือใช้ไฟเหลืองได้ไหมคะ อีกคลิป
นั่งอ่ะ เลยนะครับขอบคุณคุณซูคุณตุลนะครับคุณต้าอู่นะครับแล้วต้องขอบคุณ SF World Cinema ในวันนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นเกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากนะครับ Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนะครับอย่าลืมนะแฮชแท็กของเราในวันนี้คืออะไรนะครับ Out of the Nest X ต้าอู่นะครับฝากช่วยกันปั่นเทรนด์ใน X กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมเจสันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เร็วๆนี้นะครับผมอีก5 วันเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เรารู้กันแค่นี้
นั่นแน่ มีลูกเล่น
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันนี้วันที่ 14
12 13 เฮ้ย
สุดยอดจริงๆนะครับ TNT Global
อีก5 วันจริงๆอีก 5 วัน ไม่ได้ครับ1 2 3ไม่ใช่น้ำหอม ทุกคนจะต้องชื่นชอบ ทุกคนจะชอบ happy ใกล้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 เคียงใกล้เคียงฮะ เดี๋ยวยาดมเดี๋ยวขายแน่นอนครับ ขออย.ก็ปีนึงแล้ว มีใครมี OEM ไหมฮะ ถ้าทำยาดมมาจะซื้อไหมฮะ เดี๋ยวเอาเป็น จดชื่อให้หน่อยฮะเป็น pre-order เผื่อหาออเดอร์แรกก่อนเดี๋ยวฝาก SF ก็ช่วยขายเหมือนกันครับ ถามไปก่อน ก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับมีใครยังไปดูอีกไหมฮะ โอ้โห วันนี้ก็คือดูฉ่ำเลยนะฮะ สนุกไหมครับ อยากถ้ามีภาคที่สองที่มันเป็นแบบว่าอยู่ๆแพะก็เดินมาแล้วก็ร้องเพลง อย่างนี้แล้วผมก็ร้องได้นะจริงๆลูกเจี๊ยบโตขึ้นมาแล้วก็เป็น นักร้องเพราะว่าไก่ร้องได้ไง ไก่นี่ คุณรู้ไหมครับว่ามีเพศผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว ไก่มี7ตัวตัวผู้6ตัวตัวเมีย1ตัว เฮ้ยไม่ใช่หรือแต่นะมีสปาร์คเป็นตัวเมีย มีเทอร่าเอ๊ะสปาร์คตัวเมียใช่ไหมฮะสปาร์คเทอร่ามีตัวอะไรอีก ทินเป็นตัวผู้ ลีฟ อ๋อตัวเมียมี2ตัวผู้หญิงเรียกว่าน้องผู้หญิงดีกว่า มีน้องเด็กผู้หญิง2เด็กผู้ชาย5เฮ้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ นักร้องชาย5นักร้องหญิง2ผมก็เป็นนักร้องอยู่ลุงปักอยู่แล้ว1คน พูดไปเรื่อยเพื่อมันเกิดขึ้นจริง น่าสนใจแล้วเนี่ย ถ้ามีดูไหมครับ สุดยอดได้ เหนื่อยไหมครับปีนี้สนุกไหม เดี๋ยวมีอะไรสนุกอีกเยอะเลยนะครับปีหน้าก็สนุกแน่นอนแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าฝนมันอากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับแล้วก็ใครที่มีอยู่บ้านมีญาติอยู่ต่างจังหวัดอันนี้ก็ฝากด้วยแบบว่าตรงมันเข้าไปเช็คดูได้เนาะแบบเรา กันไว้ดีกว่าแก้นะครับก็เป็นห่วงแล้วยิ่งสมมติว่าแบบเรามีแฟนคลับอยู่ที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมช่วงนี้ค่อนข้าง concern เรื่องพวกนี้มากแล้วก็แม้กระทั่งในกรุงเทพก็ตามนะจริงๆมันสามารถดูไว้ได้นะช่วงนี้ผมก็เริ่มเอาของไปไว้ที่สูงแล้วนะฮะ วันนี้อยู่คอนโดครับ ครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแต่ว่า ไว้ ผมไปดูแลนะครับ อะไรนะ คือเราต้องดูแลตัวเองก่อนไงบางทีเราทำงานหนักแล้วแบบว่าป่วยขึ้นมาเราไม่มีเวลาไปดูแลก็แย่เลย โอเคไหมฮะ กินข้าวให้อร่อยนอนให้อิ่ม เฮ้ยถูกนะเนี่ยจริงๆผมจะได้มุกว่ากินข้าวให้อิ่มนอนให้อร่อย มันแตกต่างกันไหม กินข้าวให้อิ่มนอนให้อร่อยนะครับทุกคน ทุกคนครับผมมีเรื่องจะสารภาพฮะ <laughs> คือของที่ทุกคนให้มาตั้งแต่ Love Venture Fan Con นะครับยังอยู่ในกระสอบผมอยู่เลยอ่ะ และคือ ป้าแม่บ้านก็บอกว่า น้องต้าอู๋คะอันนี้อีกไว้อย่างนี้อีกนาน <laughs> บอกว่าเดี๋ยวผมจะไลฟ์แกะแล้วแบบว่าสักวันหนึ่งคือเพราะมันต้องใช้เวลา1 วันแน่นอน เพราะว่าของคือแบบว่าแต่ดีว่าผมแยกของทานออกไปทานแล้วเรียบร้อยแล้วข้างในก็จะมีของเต็มไปหมดเลยซึ่งเป็นอาร์ตทอยไปแล้ว 80% นะฮะเดี๋ยวจะสร้างอาณาจักรให้น้อง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เราดูอะไรมีใครไปฮาโลวีนไหมฮะ มันยังไม่กดบัตรใช่ไหม ขอให้ได้เหมือนมันจะสนุกมากเลยนะครับ โชว์ อะไรนะครับ มันจะเท่ามีตามประกาศเลยครับ ใช่แต่ว่ามันแน่นอนไม่ซ้ำกันแน่นอนผมเหนื่อยเพื่อให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในการเจอกัน โอเคสำหรับเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วนะครับพอดีมันพารากอนคือไกลมาก ต้องรีบเหมือนกันทุกคนต้องรีบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่สกายวอล์ก เราเล่นครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ หมูเด้งเหรอหมูเด้งมันใหม่หมูเด้งเป็นอีก
โอเค ขอบคุณน้องอูเด้งนะครับสวัสดีครับ โอเคขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับก็บ๊ายบายโอเคขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมฝากแฮชแท็กของเรานะครับ Out of the Nest X